วันจันทร์ ผมช่วยพี่ตำรวจวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายคดียาบ้า 3,000 เม็ดครับ
ช่วยตำรวจด้วยนะ
วิสามัญด้วย
วันอังคารผมอาบน้ำให้กับหมาจรจัดทั้งจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ
ทั้งจังหวัด
ครับ
มันทำวันเดียวเนี่ยนะ
วันเดียว
ตัวมันยังไม่อาบเลยมันอาบให้หมา
ต่อไปลูกต่อไปลูกต่อไป
วันพุธผมว่ายน้ำเก็บขยะที่แม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่จังหวัดปทุมธานีถึงเอเชียทีคครับ
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ นี่คือวันเดียว
วันพฤหัสบดี ผมไปสอนเจ้าอาวาสสวดมนต์ครับ วันศุกร์ผมช่วยพี่ๆทหารเข็นรถถังเข้าไปเติมน้ำมัน300 คันครับ
คันเดียวยังว่า300 คัน
จากไหนเยอะแยะเนี่ย
ขอวันสุดท้ายเลยลูก
เสาร์อาทิตย์ผมเป็นจิตอาสาพานักเรียนข้ามถนนเข้าโรงเรียนครับ
เดี๋ยวนะ เสาร์อาทิตย์โรงเรียนปิดไม่ใช่หรอ เสาร์อาทิตย์โรงเรียน
มั่วแล้วเนี่ย
โกหกมาตรการขั้นเด็ดขาดการป้องกันโควิด -19 ก็หยุดมา พอเปิดปุ๊บเสาร์อาทิตย์ก็ต้องเปิดตามบางโรงเรียนเขาก็เปิด พลอยมนเธอเหมือนเอาเวลาที่ตั้งใจไว้เพื่อนมาจับผิดเพื่อน
เขาเหมือนอิจฉาปะครับครู
คนทำดีต้องส่งเสริมครูมีรางวัลให้เธอ
เฮ้ย
รางวัลของคนดี
นี่ มีมงกุฎด้วย
เฮ้ย
โอ้ยมงลงมงลงมงลง
รางวัลนี้ ครูให้เธอ เธอจะต้องใส่แบบนี้ แม้กระทั่งเข้าแถวโรงชาติไปกินข้าวโรงอาหารทุกคนในโรงเรียนนี้ต้องภูมิใจในตัวเธอนายนิกกี้